สวัสดีค่ะ สวัสดีคนวันอาทิตย์นะคะ กลับมาพบกับพลอยในช่อง ploy19 tarot นะคะ วันนี้พลอยมาอ่านดวงความรักให้กับชาววันอาทิตย์ เป็นความรักโดยรวมของคนที่มีประเด็นนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนะคะ เป็นดวงโดยรวมเนาะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้เนาะเป็นแค่แนวทางแล้วก็ดูเป็นแค่ความบันเทิงนะคะ แล้วก็ถ้ามันตรงก็ปรับเอาไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของคุณนะคะ ไพ่มาบอกแค่แนวทางเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่มันอาจเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะคะ ดวงนี้ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครนะคะ พลังงานของไพ่ก็สลับกันได้ด้วยนะคะ เรื่องราวพวกนี้นะคะ ไพ่ตรงนี้อย่าเอาไปตัดสินใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่ใช่ดวงของคุณเนาะ อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์เนาะ พลอยทิ้ง ไอ ดี ไลน์ และค่าครูไว้ใต้คลิปนี้นะคะ สนใจก็ทักมาดูกันได้นะคะ การงานการเงินนะคะ สุขภาพ ความรักหรือเรื่องราวทั่วๆไปก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ทีนี้ ใครที่เข้ามาใหม่เนาะ พลอยฝากเป็นกำลังใจด้วยการกด subscribe กดไลค์นะ ถูกใจมากๆหน่อยก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใน การทำคลิปต่อๆไปคุณจะได้ไม่พลาดการรับชมนะคะ แล้วก็ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ตั้งแต่ซับแรกมาจนวันนี้นะคะ จนจะถึง เจ็ดพัน อยู่แล้วเนาะ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะ เป็นกำลังใจกันต่อไปเนาะ อะไรที่ตรงก็ถือว่าตรงไป อะไรที่ไม่ ไม่ตรงก็อย่าไปซีเรียสนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคุณนะคะ แล้วก็อะไรที่ผิดพลาดก็ขออภัยด้วยเนาะ มาเริ่มกันเลยค่ะ เรื่องราวของพวกคุณวันอาทิตย์นะคะ ความรักของพวกคุณห้าใบ คนวันอาทิตย์ห้าใบ แล้วก็คนคนนั้นห้าใบเนาะ ไพ่เรื่องราวของพวกคุณใบแรกได้เด็กถือดาบนะคะ เด็กถือดาบเนาะ แล้วก็ คิงถือเหรียญเก้าถ้วยนะคะ The Sun แล้วก็ ควีนถือ ถ้วยอยู่ตรงนี้นะคะ ทีนี้ไพ่บ่งบอกถึง เด็กถือดาบนะ มีใครบางคน ความรักของพวกคุณนะคะ อาจจะเป็นความรักที่ต่างอายุกันก็ได้นะคะ ต่างอายุกันเพราะมีคิงถือเหรียญนั่งอยู่ตรงนี้ คนหนึ่งก็นิ่งๆ อีกคนหนึ่งก็กระวนกระวายนะคะ กระวนกระวาย แล้วก็รู้สึกว่า มีเกณฑ์อยากสื่อสารอยากพูดคุยนะคะ หรือรอการสื่อสารจากใครบางคนก็ได้รอสื่อสารนะนะ เป็นไพ่ของเด็กที่เอาแต่ใจก็ได้นะคะ ในลักษณะของไพ่เด็กถือดาบนะคะ ทีนี้ไพ่ของอีกใบหนึ่งนะ ใบที่สองเป็นคิง คิง คิงถือดาบนะ เออ คิงถือถ้วยค่ะ ต่างกันมากเลยเนาะ คนหนึ่งก็เออ พยายามแบบจะสื่อสารอีกคนหนึ่งนั่งหลับตาเลยค่ะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ไม่ทำอะไรเนาะ นั่งหลับตาถือความรู้สึกไว้ ถือความ เอ่อ ความสัมพันธ์ไว้ก็ได้ แต่ว่าอยู่ในลักษณะของนิ่งรู้แต่ไม่ทำอะไรนะคะ อืม แล้วก็เป็นไพ่ของใครบางคนในความสัมพันธ์นี้นะ เขาไปทำตัวโสดแล้ว คนที่นิ่งก็ได้เนาะ คนที่นิ่งนะ อาจจะไปทำตัวเป็นโสด แล้วก็ไปพูดคุยนะคะ เขาอาจจะ ในลักษณะของไพ่เก้าถ้วยอ่ะพลอยมองว่า ถามว่าเจ้าชู้ไหมก็มีเล็กๆแต่เขาแค่ แสดงออกพูดคุยกับคนนู้นคนนี้เพื่อให้ตัวเองรู้สึกว่าไม่ขาดอะไรแต่จริงๆเขาขาดเขายังมีความเหงานะคะแล้วก็พยายามทำให้ดูตัวเองดูมั่นใจในตัวเองเท่านั้นเองนะคะกลบเกลื่อนในบางสิ่งบางอย่างที่เขาอาจจะรู้สึกอยู่ในใจก็ได้นะคะแล้วก็ทำตัวมีเสน่ห์อาจจะพูดนึกแกะแนวกึ่งกึ่งโม้หน่อยแต่ว่าในในลักษณะของคนเนี้ยเอออาจจะรู้สึกว่า อืมเก็บปิดบังซ่อนเร้นอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะทีนี้ไพ่ใบนี้นะคะมีเกณฑ์ ในอดีตที่ผ่านมาเนาะมีใครบางคนไปเริ่มต้นใหม่แล้วจริงๆนะคะเป็นเดอะซันแล้วเขาอยากได้อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะหรือเกี่ยวข้องกับคนอายุน้อยจริงๆนะคะแล้วก็เขาไปคบคนใหม่หรือเปล่ามีใครไปคบคนใหม่หรือเปล่าเป็นคนอายุน้อยนะคะแล้วก็มันเป็นเรื่องของอดีตอะพวกคุณอาจจะอายุต่างกันจริงๆเคยมีความสุขความรักความสัมพันธ์กันที่ดีอะนะคะแต่ว่าพอ พอสภาวะของความนิ่งเข้ามาเนี่ยพลอยมองเห็นไพ่ The Sun มาในฐานในอดีตเนี่ยมันอาจจะเกี่ยวข้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนใหม่ที่เป็นคนอายุน้อยด้วยหรือเปล่านะคะทีนี้ไพ่ของฐานใบสุดท้ายนะคะเป็นฐานของอนาคตหรือปัจจุบันมีใครนั่งเสียใจอยู่ตรงนี้มีคนคนหนึ่งรู้สึกแต่ไม่พูดอีกคนคนหนึ่งก็รู้สึกว่านอยแล้วก็เสียใจอาจจะเป็นคนอายุน้อยนะเออหรือเป็นคนคนเดียวกันกับคิงตัวนี้ก็ได้ค่ะรู้สึกว่าเออมีไพ่ของน้ำอยู่ตรงนี้นะคะควีนถือถ้วยแล้วก็มีน้ำอยู่ตรงนี้เป็นไพ่ของอารมณ์ล้วนๆเลยค่ะถ้วยก็คือความรักความรู้สึกนึกถึงอารมณ์ความรักนะคะนั่งถอดถอนหายใจอยู่ตรงนี้นะคะอารมณ์ของความคิดถึงอารมณ์ของความรักเลยนะคะตัวเขากำลังเจอปัญหาแบบนั้นอยู่นะคะมีใครบางคนในความสัมพันธ์นี้ ยังคงคิดถึงนะคะนี่อีกคนหนึ่งนะคะความปรารถนาหรือเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างเขาพยายามที่จะกลบเกลื่อนความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหานะคะแล้วก็ทำตัวแบบว่าเอ่อไปพูดคุยกับทุกคนโดยที่ไม่ให้ใคร รู้สึกรู้ได้ว่าเขากำลังมีปัญหาอยู่ได้นะคะไพ่ใบนี้เนาะทีนี้ไพ่ของคนวันอาทิตย์เนาะคนวันอาทิตย์ได้ไพ่ คิงถือถ้วยแล้วก็เดอะสตาร์หนึ่งไม้เท้าสองดาบแล้วก็แปดถ้วยนะคะ คิงถือถ้วยนะคะเขาไพ่พลังงานหลักของคนวันอาทิตย์นะคะเป็นคนอบอุ่นนะคะเป็นคนที่ใครๆก็เข้าใกล้แล้วก็รู้สึกว่าคนคนนี้อบอุ่นจังเลยน่ารักจังเลยหรือเป็นคนที่ค่อนข้างรักจริงนะคะรักจริงนะคะ อืม แล้วก็ในภาวะของความรักจริงของเขาเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไร เจ้าชู้หรืออะไร แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่ใครเข้าใกล้เขาแล้วอบอุ่น เขาก็เลยรู้สึกว่ามีแต่คนเข้าใกล้เขา เข้าใกล้ทุกคนเข้าใกล้เขา ก็เลยใครอาจจะมองว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้ก็ได้ แต่จริงๆเขาเป็นคนที่รักจริงนะ รักจริง แต่ว่าเป็นคนที่ เออ ดู ดูอบอุ่นนะคะ มันก็เลยเรียก เรียกร้อง เอ่อ เรียกให้คนอื่นเข้าหาตัวเขานะคะ ทีนี้ไพ่ The Star เข้ามาในความคิดของเขานะ ในความคิดของคนวันอาทิตย์เนาะ ของคุณเนาะ เป็นไพ่ของ เอ่อ The Star บ่งบอกถึง เนี่ย พลอยมองไพ่ใบเนี้ย มันเป็นเหมือนคนที่เจอเรื่องอะไรมาบางสิ่งบางอย่างแล้วเขากำลังจะปรับเปลี่ยนตัวเอง เออ เหมือนใส่เสื้อสกปรกแล้วเขาก็ถอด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 ออก สิ่งสกปรกที่มันเกาะกลุ่มจิตใจหรือร่างกายเขา เขาถอดออกเพื่อเขาจะชำระร่างกายใหม่ๆ เขาเป็นความคิดของเขาเนาะ ชำระร่างกายใหม่ๆ ปรับอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็ค่อยๆปรับตัวเพื่อให้เป็นดาวดวงเล็กๆๆๆ แล้วก็เป็นดาวที่เอ่อส่องประกาย ตัวเขาเองเขาคิดอย่างนั้นที่อยากจะปรับอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เออ พยายามเอา อ่ะ กำลังคิดว่าจะออกไปพบผู้พบคน เพราะไพ่ The Star มันก็เหมือนไพ่ที่เป็นเหมือนพวกดาราก็ได้เนาะ ไปพบผู้พบคน เขาอาจจะได้ไม่ต้องรู้สึกอะไรมากกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นน่ะนะคะ ทีนี้ไพ่ของ เอ่อ หนึ่งไม้เท้า เอ่อ เด็กถือไม้เท้ามาในความคิดของเขาเนาะ มาในความคิดของเขา เขาอยากเริ่มต้นใหม่ เขาอยากหันหน้าไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันดูมีรูปธรรมนะคะ มีใบไม้ผลิออกมา ฉะนั้นถ้าเขาเจออะไรบางสิ่งบางอย่างมาแล้วมันไม่สมหวังหรือมันมีปัญหา เขาพร้อมที่อยากที่ความปรารถนาของเขาอยากไปเริ่มต้นใหม่แล้วค่ะเนาะ อยากไปเริ่มต้นใหม่แล้ว ทั้งๆที่ในอดีตมันเป็นอะไรที่คาราคาซัง เออ ไม่รู้แหละ เขาเจอกับเรื่องราวที่มันเหมือนใคร คนใดคนหนึ่งต้องถือตัวเขาเองก็ได้ ต้องถือไว้สองดาบอย่างนี้ สองดาบก็อาจจะถือไว้สองเรื่องสองราว ตัดสินใจจะไปซ้ายหรือจะไปขวา จะเลือกซ้ายหรือเลือกขวา เลือกคนหนึ่ง คนมาก่อนหรือมาหลังดีนะคะ เป็นเรื่องของอารมณ์หมดเลย ในอดีตที่เขาเจอมาเจอแต่ความรวนเลนะคะ น้ำมันเป็นอะไรที่เป็นเรื่องของอารมณ์นะคะ แกว่งไปแกว่งมา และเขาก็เลยเลือกที่จะพักความรู้สึกค่ะ เขาเลือกที่จะพักความรู้สึกนั่งอยู่นิ่งๆเนี่ย ไม่ได้ไม่รู้สึกนะ แต่ว่าตอนนี้เริ่มอยากจะพักความรู้สึกแล้วนะคะ แปดถ้วยบ่งบอกถึงการห่างนะคะ พักกลับหรือไม่กลับไม่รู้ แต่รู้ว่า เออ ตอนนี้คืออยากจะพัก อืม หันหลังให้กับถ้วยแล้ว หันหลังให้กับความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างไปแล้วนะคะ ทีนี้มาดูค่ะ ไพ่ของคนที่เป็นคู่กรณีของคน วันอาทิตย์เนาะ ได้ไพ่ โอ้โห ไพ่ค่อนข้างแรงเลยนะคะ ได้ไพ่ อัศวินถือไม้เท้านะคะ The Tower Queen ถือดาบนะคะ แล้วก็ห้าไม้เท้า แล้วก็ เก้าดาบ ฉะนั้นไพ่แบบแรงทุกใบ ไพ่แบบ อืม เนาะ เริ่มที่ใบแรกกันก่อน ตัวตนของเขานะคะ เหมือนไพ่ใบนี้หรือเปล่า เป็นเด็กถือดาบอยากสื่อสารนะคะ แล้วก็ยิ่งใจนะคะ ตอนนี้ใจร้อนมากๆ ตัวเขาเองเป็นอะไรที่ เอ่อ รู้สึกร้อน ร้อนรน ร้อนรุ่มเนาะ ร้อนรน ร้อนรุ่ม อยากจะทำอะไรก็จะทำได้ให้ได้ดั่งใจนะคะ ทีนี้มันมาพร้อมกับไพ่ The Tower อะ พลังงานหลักของเขานะ ตัวตนของเขามา เขาอาจจะใช้อารมณ์ เขารู้สึกได้นะว่าก่อนหน้านี้เขายังนึกถึงเรื่องการทะเลาะแล้วมันแตกแยกมันพังทลายลงความสัมพันธ์กระเด็นไปคนละฟากนะคะ คนคนนี้ใจร้อนจริงๆนะคะ แล้วก็ เออ เอาแต่อารมณ์ก็ได้นะคะ แล้วก็ไม่ฟังอะไรเลย อาจจะรับรู้อะไรมาก็ปี๊ดอย่างเดียว รับรู้อะไรมาก็ปี๊ดอย่างเดียวนะ ก็กลายเป็นทะเลาะ และเขาเองก็ยังนึกถึงเรื่องที่มันทะเลาะกันนะคะ ทีนี้เขาอะแรงปรารถนาของเขา เขาอยากเป็นคนคนนี้แล้วค่ะ ควีนถือไม้ เอ่อ ควีนถือดาบ บ่งบอกถึงอะไร เขาจะสู้ เขาจะเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้นะ ไพ่ใบนี้ใจร้อนไม่พอเนาะ ยังเป็นคนที่อยากที่จะเอาชนะแล้ว ตอนนี้ไม่ว่าเรื่องอะไร เขาไม่รู้ว่าเขาเป็นคนที่แพ้หรอ เขาเป็นคนที่โดนตัดออกมาเหรอนะคะ หรือ เอ่อ ชาววันอาทิตย์เดินหนีเขาไปเหรอนะคะ เขาก็เลยต้องการที่จะเอาชนะนะ คอยสืบ คอยส่อง คอย คอยมองทุก ทุกฝีก้าว นี่คือแรงปรารถนาของเขา นี่คือความต้องการที่เขาจะเป็น เขาต้องการเอาชนะ ทีนี้ในอดีตที่ผ่านมาเขาเป็นอะไร พลอยว่าเขาเจอกับปัญหาจริงๆนะ ไพ่เขาค่อนข้างแรง เพราะห้าไม้เท้าคือการทะเลาะขัดแย้งนะคะ มีปัญหาตลอดเวลานะคะ เข้าใกล้กันก็งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งนะคะ เป็นเรื่องของ เอ่อ ความไม่เข้าใจกัน ติดติดขัดขัดทุกสิ่งอย่าง แล้วก็มันเหมือนมีเรื่องของคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ ฉะนั้นมันทำให้เขา เขาอาจจะเป็นเด็กที่เอาแต่ใจด้วย แล้วก็พอเจอปัญหาเขาเลยอดทนไม่ได้ก็ได้นะคะ แล้วก็เอาแต่ใจนะคะ ณ ปัจจุบันนะคะ อ่า อดีตที่ผ่านมาทะเลาะกัน ณ ปัจจุบันเขาเป็นอย่างนี้ค่ะ เออ แรงปรารถนาเป็นควีนถือดาบไม่พอนะ ปัจจุบันนอนไม่หลับเครียดกังวลมากกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะ รู้สึกเสียใจด้วยนะ เออ นะคะ เขาค่อนข้างที่จะ อืม เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่หนักกับเขาจริงๆนะคะ เพราะว่าตัวเขาเองเป็นไพ่ที่มีแต่ไพ่ที่มันโอ้โหร้ายๆทั้งนั้นเลยนะคะ ทีนี้มาดูค่ะ เนาะ เออ มันเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะทะเลาะแล้วฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเงียบนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งก็ร้อนรุ่มนะคะ อยากจะเอาชนะ อยากจะทำทุกวิถีทางให้ ให้มันรู้ดำรู้แดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ทีนี้มาดูค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์ คุณรู้สึกนึกคิดยังไงกับเรื่องราวหรือเขาคนนั้นในขณะนี้คะ ที่มันเกิดเรื่องราวนี้ คนวันอาทิตย์รู้สึกนึกคิดยังไงกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนี้ หรือรู้สึกยังไงกับคนคนนั้นนะคะ ตอนนี้ความรู้สึกของคนวันอาทิตย์เป็นยังไงคะ พลังงานไพ่สลับกันได้นะคะ เนาะ ดูเป็นแค่แนวทางนะคะ อย่าไปซีเรียสกับเรื่องราวพวกนี้เนาะ โอเคค่ะ อยากรู้ว่าเช้าวันอาทิตย์ คนวันอาทิตย์นะคะ รู้สึกนึกคิดยังไงกับคนคนนั้นหรือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนี้คะ สเตน อืม คนวันอาทิตย์รู้ว่าการกลับมานะ การกลับมาเนาะ มันเป็นไพ่ที่ย้อนแย้งเนาะ แต่พลอยก็เดาๆไว้แล้วแหละ แต่ว่าดูก่อนนะ อ่า อ่า ลองไพ่ขยายนะ จริงๆ อืม ตรงในความรู้สึกที่คิดไว้เลยนะ อืม เพราะว่า ไพ่สเตน ไพ่เก้าถ้วย และก็ไพ่ของ The Hermit นะ ขยายสเตนออกมา สเตนมันคือการกลับมาไงคะ การกลับมาปรับความรู้สึกกันใหม่นะคะ แต่พอดีไพ่สองใบเนี่ย มันเป็นไพ่ที่การอยู่คนเดียว ฉะนั้นพลอยเลยรู้สึกว่าไพ่มันย้อนแย้ง พลอยก็เลยขยาย เขาคนวันอาทิตย์รู้สึกได้ว่าการกลับมา มันกลับมาได้มันก็ทะเลาะกันเหมือนเดิมอะค่ะ มันก็ทะเลาะกันเหมือนเดิม มันก็ไม่มีความสุขเหมือนเดิมนะคะ มันก็ไม่มีความสุขเหมือนเดิม ปัญหาของพวกคุณมันไม่ได้ถูกแก้ไขมา แล้วก็มีคนใจร้อน มีคนชวนทะเลาะอยู่ตลอดเวลา คนวันเสาร์ เอ่อ คนวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์เลือกแล้วที่จะแบบว่า เออ ใช้ชีวิตอิสระสักพักหนึ่ง ใช้ชีวิตที่ ที่ไม่ต้องซีเรียสกับอะไรสักหนึ่ง เอ่อ สักพักหนึ่งนะคะ สักพักหนึ่ง แล้วก็อยากอยู่กับตัวเองค่ะ มีโลกส่วนตัวแล้วนะคะ กลับไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แล้วก็พินิจพิเคราะห์กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะคะ เขาจะใช้ความนิ่งเพื่อเตือนสติหรือสร้างปัญญาให้เขาได้รู้สึกว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหนกันแน่นะคะ เพราะว่าเขารู้สึกว่ากลับมาก็ทะเลาะกันเหมือนเดิมนะคะ เรื่องราวพวกนี้มันอาจจะเป็นมายาวนาน เขาก็เลยเลือกที่จะเงียบเรื่องที่จะนิ่งมากกว่านะคะ เขาอาจจะเป็นผู้ใหญ่ก็ได้เนาะ อีกคนหนึ่งใจร้อนอาจจะเป็นเด็กก็ได้ค่ะ เนาะ ทีนี้มาดูค่ะ แล้วคนคนนั้นของคนวันอาทิตย์ล่ะคะ อืม แอร์เย็นนิดนึง เดี๋ยวพลอยขอปรับแอร์แป๊บนึงเนาะ โอเคค่ะ ขอดูหน่อย เอ่ เรื่องราวนะคะ คนคนนั้นของคนวันอาทิตย์ที่มีประเด็นกับคนวันอาทิตย์อยู่ณเวลานี้นะคะ เขารู้สึกนึกคิดกับยังไงกับคนวันอาทิตย์ หรือรู้สึกนึกคิดยังไงกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนี้คะ ขอความรู้สึกนึกคิดของคนคนนั้นนะคะ ของคนวันอาทิตย์ค่ะ แปดไม้ หนึ่งถ้วย อืม ยังอยากได้โอกาสอยู่เลยอะค่ะเนาะ อยากได้การกลับมาแบบกระทันหันและดีกันด้วยนะ ยังรักนะคะ ยังพร้อมที่จะให้โอกาสนะคะ คนคนนี้ค่อนข้างอารมณ์แบบ พลิกง่ายอะ โกรธปุ๊บปี๊ดนะคะ แป๊บเดียว อะ อารมณ์คิดถึง อารมณ์รักยังมาอยู่เลยนะคะ ฉะนั้นพลอยว่าอาจจะเป็นเรื่องของ เอ่อ รักมาก โกรธมาก รักมาก หึงมากนะคะ ฉะนั้น อืม ไพ่บ่งบอกถึงเนี่ย เขายังไพ่ของชาววันอาทิตย์น่ะ เป็นอีกแบบหนึ่งแล้ว แต่ของเขายังคาดหวังการกลับมาเริ่มกันใหม่นะคะ เออ สานความสัมพันธ์กันใหม่มาแบบเซอร์ไพรส์มาแบบ เออ ให้มันดีขึ้น มันมีงอกเงยอะ แล้วก็ยังรักอยู่เต็มที่เลยนะคะ ยังพร้อมที่จะให้โอกาสและอยากขอโอกาสด้วยนะ นี่คือความรู้สึกของเขาเลยเนาะ ยังรู้สึกอย่างนั้นนะคะ ทีนี้มาดูค่ะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณตั้งแต่ ตั้งแต่ เอ่อ วันที่ สิบหก ถึง สามสิบ พฤศจิกาค่ะ ขอดูความรักอ่ะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคนวันอาทิตย์กับคนคนนั้นที่มีประเด็นกันอยู่ณตอนนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบ พฤศ- อ่า พฤศจิกาค่ะ ว่าความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณจะเป็นยังไงเนาะ ขอไพ่หน่อยค่ะ อืม มีใครยังคิดถึงอยู่ตรงนี้ แต่มีอีกคนเนาะ ไปเริ่มต้นใหม่แล้วค่ะ มีอีกคนนึงยัง ยังคิดที่จะ เอ่อ ยังรัก ยังห่วงนะคะ ยังห่วงอยู่ตรงนี้เลย ยังเนี่ยค่ะ นอนไม่หลับคิดถึงมากๆ แต่อีกคนนึงนะคะ อีกคนนึงไปให้ความสำคัญกับสิ่งอื่นแล้ว อาจจะไปเริ่มต้นใหม่ อาจจะไปคบคนใหม่ก็ได้ แค่ลองคบดู เผื่อมันจะผลิดอกออกใบ หรือมันจะดีกว่าเดิม ความรักที่เดิมๆ แล้วก็หันหลังให้กันอ่ะ อืม ไพ่ของการหันหลังให้กันเลยเนาะ เนี่ยค่ะ มีแต่ความคนบางคนที่อาจจะเป็นควีนถือถ้วยคนนี้ก็ได้ ที่ยังคิดถึงอยู่มากๆ แล้วก็เป็นอารมณ์แบบอารมณ์เหวี่ยงๆเลยนะ เพราะเป็นน้ำรอบๆเลยเนาะ น้ำมันจะไม่อยู่นิ่ง เอาไปใส่ถ้วยใส่โอ่งใส่แล้วก็แปรเป็นสภาพนั้นหมดเลย ฉะนั้นมันก็เป็นอารมณ์ แต่อีกคนนึงเขากำลังที่จะไปเริ่มต้นใหม่แล้วนะคะ ก็เขาคงรู้สึกว่าเขา เขา เอ่อ ยังไม่พร้อมที่จะหันหลังกลับไปอะนะคะ อาจจะไปให้ความสำคัญกับการงานก็ได้เนาะ ทีนี้มาดูค่ะ ขอไพ่แนะนำให้กับคนวันอาทิตย์หน่อยค่ะ ขอไพ่แนะนำให้กับคนวันอาทิตย์นะ คนวันอาทิตย์ควรรู้ควรทราบอะไรอีกไหมคะ คนวันอาทิตย์ควรรู้ควรทราบอะไรอีกไหมคะ เรื่องราวพวกนี้สลับกันได้นะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครนะคะ อ่า อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาเนาะ พลอยทิ้ง ไอ ดี ไลน์และค่าครูไว้นะคะ อืม เป็นแค่เรื่องราวโดยรวมนะคะ อย่าซีเรียสเนาะ ถ้าตรงก็เอาไปปรับใช้กับชีวิตประจำวัน ถ้าไม่ตรงก็ปล่อยผ่านไปเนาะ โอเค ขอไพ่แนะนำให้กับคนวันอาทิตย์หน่อยค่ะ อืม โอ้โห ไพ่ของความลังเลนะคะ มาทั้งสองใบเลยนะคะ คนวันอาทิตย์นะ บางครั้งพลอยก็มองว่าคุณก็ยังตัดเขาไม่ขาดหรอก ยังมีความรู้สึกนึกถึงอยู่ เพราะว่าอะไร ถือไว้จะไปต่อ หรือจะพอแค่นี้นะคะ ก็ยังอยากที่จะประคับประคอง ความรู้สึกนี้ยังอยู่ในความรู้สึกคุณนะ มันจะไปหรือไม่ไปดีจะเป็นยังไง แต่คนคนนั้นค่อนข้างใจร้อนเนาะ เออ คนคนนั้นเขาอาจจะใจร้อน คุณอาจจะเหนื่อยมามากพอแล้วนะคะ ถ้าคนคนนั้นฟังอยู่ ถ้าคุณเป็นคนใจร้อนจริงๆนะคะ คุณควรปรับตัวเองเนาะ เพราะว่าคนวันอาทิตย์เองเขาก็อาจจะยังมีเยื่อใยอยู่ได้ แต่เขาบางทีเขาอาจจะรับอารมณ์คุณไม่ได้ ทีนี้มาดูว่าคนวันอาทิตย์ คนวันอาทิตย์อ่ะ พลอยว่ายังรู้สึกลังเลอยู่นะ อ่ะ ถ้าเกิดว่าเขามาง้อ ชาววันอาทิตย์ก็อาจจะรู้สึกว่า อืม จะกลับดีไหม ใจหนึ่งก็รัก ใจหนึ่งก็ยังสงสาร หรืออีกใจหนึ่งก็กลัวที่จะกลับไปเจอกับการทะเลาะ การใช้คำพูดแรงๆ ทิ่ม ทิ่มแทงกันน่ะนะคะ ชาววันอาทิตย์ค่อนข้างช่วงนี้คุณอาจจะอยู่ในระหว่างความลังเลนะคะ ใจหนึ่งก็สงสาร อีกใจหนึ่งก็เหนื่อยแล้วนะคะ ฉะนั้นเนาะใช้สตินะ พอเห็นไพ่ The Hermit ขึ้นมานะ คุณอยากอยู่ตัวคนเดียว ตอนนี้ก็อาจจะใช้จังหวะเวลานะคะ จังหวะเวลานี้เพื่อไตร่ตรองให้ดีๆเนาะ ถ้า เอ่อ ไม่มี มันไม่มีใครนะ เดี๋ยวจะบอกว่าพลอยก็ไม่สามารถตัดสินให้คุณได้ นั่นคือคุณนะคะ เป็นอนาคตของคุณ เป็นความรู้สึกของคุณ ตัดสินใจให้ดีๆเนาะ ความลังเลของคุณมันก็มีจุดหนึ่งที่คุณอาจจะรักกันมานาน มีจุดหนึ่งที่คุณอาจจะมีความเอ็นดู แต่คนคนนั้นเขาอาจจะเออรักคุณมาก เขาอาจจะรักคุณมากแล้วเขาก็เลยโกรธมาก หึงมาก หวงมาก ฉะนั้นลองดูเนาะ คุณอาจจะต้องเป็นคนที่ชั่งใจมากๆ แล้วก็ตัดสินใจเองในช่วงเวลานี้ ฉะนั้นอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งนะคะ อาจจะเงียบไปสักพัก แล้วก็ควรจะให้คำตอบตัวเอง แล้วก็ให้คำตอบเขานะคะ ว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ เป็นกำลังใจให้กับคนวันอาทิตย์ แล้วก็ คู่ของคนวันอาทิตย์ด้วยนะคะเนาะเรื่องราวนี้อาจจะไม่ตรงกับพวกคุณแต่ว่าความรักความสัมพันธ์ต้องใช้สตินะคะต้องใช้สตินะอย่าใช้แต่อารมณ์ใส่กันนะคะเพราะว่าพอใช้อารมณ์แล้วแก้วที่มันร้าวมันจะไม่ผสานกันเหมือนเดิมเนาะโอเคค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนวันอาทิตย์เนาะขอบคุณสำหรับทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามมาตั้งแต่ซับแรกจนวันนี้เอ่อ หกพัน กว่าซับแล้วขอบคุณมากๆจากใจจริงเลยนะคะมีอะไรก็ขออภัยด้วยเนาะถ้าพูดผิดไปพลอยเป็นคนที่พูดเร็วอะพูดก่อนคิดอะไรเงี้ยเออบางทีก็ใจร้อนเหมือนกันฉะนั้นก็ผิดผิดนิดๆหน่อยๆก็อย่าว่ากันแล้วกันนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับ การติดตามนะคะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ